รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อาคันตุกะ แอวไหนใครไปแอวไหน อาคันตุกะ ไปใส่เจ้าสิไปใส่ อาคันตุกะ ไปไหนนุ้ยอยากไปไหน ด้วยไปด้วย อาคันตุกะ ไปเลยครับเดี๋ยวผมพาไป อาคันตุกะ ตุกา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอาคันตุกะครับวันนี้รายการอาคันตุกะครับอยู่ที่จังหวัดสตูลครับคุณผู้ชมครับถ้าเอ่ยถึงจังหวัดสตูลนะครับหลายๆท่านอาจจะคิดถึงเกาะหลีเป๊ะแต่จริงๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลนอกจากเกาะหลีเป๊ะแล้วนะครับยังจะมี ถ้ำยังมีล่องแก่งคลองลำโลนยังจะมีเงาะ เผ่าเขาเรียกเซมังหรือซาไก่แต่จะมีรายละเอียดให้คุณผู้ชมนะครับว่าทำไมถึงเรียกเซมังทำไมถึงเรียกซาไก่แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนผมนะครับรองน็อตนะครับคุณสุเมธนะครับท่านรองนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดสตูลและทีมงานหลายๆท่านเลยนะครับที่พารายการอาคันตุกะมาได้เปิดฟ้าของจังหวัดสตูลว่ามีอะไรท่องเที่ยวน่าสนใจเยี่ยมเยี่ยมแจ่มแจ่มบ้างเราไปพบกันเลยครับคุณผู้ชมครับไปดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่าครับ
อาคันตุกะ แอวไหนใครไปแอวไหน อาคันตุกะ ไปใส่เจ้าสิไปใส่ อาคันตุกะ ไปไหนนุ้ยอยากไปไหน ด้วยไปด้วย อาคันตุกะ ไปเลยครับเดี๋ยวผมพาไป อาคันตุกะ ตุกา
สนับสนุนโดย
เรือโดยสารอันดามันเอ็กเพรส บริการรับส่งผู้โดยสารเส้นทางไปกลับ ท่าเรือตำมะลัง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล สู่เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล
The Andaman Express Ferry provides return services Tambalang Port, Satun, to Lipe Island, Satun.
Flying through the night,
ใช้เวลาในการเดินเรือเพียง 2 ชั่วโมง 15 นาที พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก และปลอดภัยแด่ท่านผู้โดยสารทุกท่าน
The cruise takes approximately 2 hours and 15 minutes, with amenities such as
ห้องโดยสารปรับอากาศ
cabins with air conditioning,
ห้องสุขา
bathrooms,
อุปกรณ์ชูชีพที่ได้มาตรฐาน
standard life-saving equipment.
เดินเรือโดยเทคโนโลยีดาวเทียมชั้นสูง
High technology satellite running control.
พร้อมบริการรถรับส่งผู้โดยสารจากอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ท่าอากาศยานนานาชาติอำเภอหาดใหญ่ สถานีรถไฟอำเภอหาดใหญ่ สถานีรับส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มุ่งสู่ท่าเรือตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
Shuttle service from Mueang District, Satun, Hat Yai International Airport, Hat Yai Train Station, Hat Yai Bus Terminal, Songkhla, to Tambalang Port, Satun.
ออกจากท่าเรือตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูล เวลา 12:30 น.
Depart Tambalang Port at 12:30 a.m.
ออกจากเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล เวลา 9:30 น.
Depart Lipe Island at 9:30 a.m.
ท่านสามารถสำรองที่นั่งหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.andaman-express.com โทรศัพท์ 0869648929 และ 0814797159
You can make reservation or contact us for more information from www.andaman-express.com 086 964 8929 081 479 7159.
อาคันตุกะ แอวไหนใครไปแอวไหน อาคันตุกะ ไปใสเจ้าสิไปใส อาคันตุกะ ไปไหนนุย
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ พวกเรามีชูชีพคนละตัวแล้ว เราจะไปว่ายน้ำสระกัน ไม่ใช่เราจะไปไหน
สระโนดา
สระ
ล่องแก่งครับ
เราจะไปล่องแก่ง คลอง
ลำโล
ลำโลนตอนนี้นะครับผมอยู่กับขาใหญ่ล้วนๆเลยท่านแรกนี่พี่
ครับผม
กิจจักร
ทานทองครับสตูลทัวร์ครับผม
นี่พี่ทิพย์
จากวังสายตาล่องแก่งครับ
ครับพี่เคน
ครับเรือนเคียงตะวันโฮมสเตย์ครับ
พี่นัทอยู่นี่
ผมไม่มีอะไรครับ นะชีวิตไม่มีอะไรมากมาย แต่อย่างน้อยก็อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยว
ครับผม
ครับสตูล ตอนนี้เราจะไปลุยกันนะครับว่า คลองลำโลนที่เราจะไปล่องกันเนี่ยมันเป็นยังไง มันดียังไง
เดี๋ยวกล้าลงกันป่ะเนี่ยสี่คนเนี้ย
กล้าครับกล้ามาก
ตอนนี้รู้สึกว่าที่หนักสุดก็คือมีพี่ทิพย์กับผม
ครับครับ
นะครับที่น้ำไม่เข้านะฮะ เราก็จะลุยกันดู
จะลอยอย่างเดียวเลยครับสองท่านนี้นะฮะ ไปครับ
สนุกครับ
ไปโลด
ครับเชิญครับ
ไปแล้ว ไปโลด อาคาตุกะ